หน้าไหนหน้า60เปล่า
น้องกวาง มาสวดมนต์เย็นด้วยกันครับ มาบุญด้วยกันนะครับ
หน้า 61 บ้านเอง เอกพักหน่อยนะ ตังโขปนะภะคะวันตังเอวะกัลยาโนเกติสัตโตอภุกโต ก็เกียรติศักดิ์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี อ วิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ อันธัมมยังพุทธาภิกิติงกโลมาเส พุทธวาลหันตวรตาติคุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุทธาภิญาณกรุณาปิสมาคตโต เป็นมีองค์มี ด้วยพระญาณและพระกรุณา อันบริสุทธิ์โพเทสิโยสุชนะตังธรรมรังวสุโพระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบานดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน อมหังตมรณังศิลสาชิเนตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระจินสี ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวพุทโธโยสัพพปานินะสรณังเขมมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปัทมานุสติฐานะวันตามิตังสิเลนะหัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่ง องค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าวพุทธัสสะหัสสมิตาโสวะพุทโธเมสามิกิสโล ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า พุทโธทุกขัสสะคาตาจวิตาตาจยิตาสเม